มื้อเที่ยงกันบ้างว่าจะมีอะไร
可以要一个蛋炒饭吗？
可以啊，
呃，可以加两个鸡蛋吗？
可以加一个鸡蛋一块钱吗？
呃，加两个，
啊
不要蔬菜。
啊，蛋炒饭不要菜是吧？
对对对。
行，要香葱香菜吗？
呃，不要不要，都不要。看起来很好吃，谢谢。要低冷，不要面可以吗？对，打包。
โรงอาหารมหาลัยมีร้านสเต็กกระทะร้อนด้วยทุกคนข้าวผัดเมื่อกี้เริ่มต้นแค่แปดหยวนสี่สิบบาท ถ้าแพงหน่อยจะเป็นสเต็กเนื้อกระทะร้อนเริ่มต้นหนึ่งแบงค์แดงไทย เขาจะมีสเต็กเนื้อหนึ่งชิ้นสปาเกตตี้ไข่ดาว เอาจริงหนึ่งร้อยได้ขนาดนี้ไม่รู้หาได้จากที่ไหนอีกไหม
ทั้งหมด ยี่สิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ได้ทั้งข้าวได้ทั้งเนื้อแบบนี้เลย แล้วเป็นเนื้อวัวด้วยนะ
มื้อนี้เอาจริงเราว่าคุ้มเลยทุกคน สเต็กเนื้อมาชิ้นใหญ่แล้วหมักมายังไงไม่รู้แต่นุ่มมาก แค่กัดแล้วดึงไปหนึ่งทีก็ขาด เราสั่งแบบไม่เอาเส้นเขาก็เลยให้ไข่ดาวมาสองฟองคลุกซอสพริกไทยดำมาฉ่ำๆมันจะไม่นัวได้ยังไง มื้อเย็นจะพามากินที่ร้านประจำ
来，
那个，
口水鸡加米饭，
在这儿吃吃吧，快。
在这吃，好，米饭很少很少。
จะเป็นไก่นึ่งราดซอสอะไรสักอย่าง ซอสเขาจะมีความหม่าล่านิดนึงเข้มข้นอร่อยมาก ได้ทั้งไก่ได้ทั้งข้าวหกสิบบาทเองทุกคน
够吗，乖？
够了够了，谢谢。
这边有冰糖雪梨。
嗯，好的。ร้านนี้คืออร่อยมากอะไก่คือนุ่มมาก เหมือนจะนึ่งมานะทุกคน
ไก่คือนุ่มแบบแค่คีบขึ้นมาก็ขาดคลุกซอสฉ่ำๆจิ้มข้าว ไม่แปลกใจที่ร้านนี้คนเยอะตลอดทุกคนเชื่อไหม
ไม่ คือปกติมันเปื่อยใช่ปะแต่วันเนี้ยยุ่ยอะ
เอาจริงแค่เอาซอสเขามาราดข้าวก็อร่อยแล้ว ไก่คือนึ่งมาเปื่อยแบบไม่รู้จะพูดยังไง กินเสร็จอิ่มมากก็เลยมาหาของหวานต่อ
你好，有芒果双皮奶吗？
没有，只有原味和奥利奥的了。
那要一个奥利奥吧。
好，
我不要果冻，
好，
姐不用封了，我直接吃。对，直接喝。
要袋子吗？
不要不要。ปิดท้ายด้วยพุดดิ้งโอริโอทุกคน โอริโอคือแบบว่าจุกมาก อิ่มแล้วอ่ะ ไม่ได้กินจริง เกือบอิ่มจริง
ถ้าทุกคนจำได้ร้านนี้เป็นร้านชานมหลังโรงเรียน พุดดิ้งนมอันนี้เรากินมารอบที่ร้านหกหยวนสามสิบบาทให้เครื่องมันสะใจ
我来个双蛋，来个双蛋，
啥双蛋？
双蛋，
双蛋的是吧？
对。
โรงอาหารมหาลัยจีนจะขาดเครปจีนก็ไม่ได้ไหม แป้งเขาน่าจะเป็นธัญพืช แต่ความลื่นเหมือนแป้งโรตีสายไหมไทย ติดกระทะแบบไม่ต้องทาน้ำมัน ที่สำคัญเป็นแป้งรักโลก ใช้ไม่หมดค่อยนำมาใช้ใหม่
我不要这个和这个，不要蔬菜。
สั่งแบบไข่สองฟองแค่หกหยวนสามสิบบาทเองทุกคน พอไข่สุกก็ทาซอสใส่ผักดอง ตามด้วยแป้งเกี๊ยวแผ่นใหญ่ เชื่อไหมว่าทั้งหมดนี้หนึ่งแผ่นไม่ถึงสามนาทีได้กิน เป็นเครปปังแบงกรอบในนุ่มนอก หนึ่งชิ้นคืออิ่มแบบอยู่ได้ถึงเย็น ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่มื้อใช้เงินไปทั้งหมดเท่านี้เลยทุกคน